กังวลใจเรื่องคะแนนเสียงจากประชาชนไหมครับเพราะว่าวันนี้ความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์นะครับจะรุนแรงมากมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ก็เข้ามาใกล้
ตอนแรกก็กังวลอยู่แต่พอเราทำโพลมา 2-3 สัปดาห์ติดต่อกันพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ทำโพลเยอะมากนะครับ ทำโดย คนที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ก็ โพลออกมาชัดเจนทุกเขตว่า มันดีขึ้น นะครับมีคนเห็นใจมากขึ้นแล้วก็มั่นใจในเจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทยมากขึ้น แม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครเองนะครับโพล ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยที่เราทำเลือกทำเฉพาะผู้ที่เราคิดว่าจะโดนกระทบจากเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่มีผลกระทบจากเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ของคนภายนอกเลย
ท่านจะแก้ไขปัญหาเรื่องกัญชายังไงครับที่บอกว่ากัญชามันจะเป็นทางการแพทย์แต่ว่าวันนี้แน่นอนว่ายังคงเห็นภาพ ที่มีการเสพอยู่ตามข้างถนนอยู่นี้จะแก้ปัญหายังไง
ตำรวจเข้าไปจับครับดำเนินคดี ทำไม่ได้แล้วก็ถ้าเป็นเด็กเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีเนี่ย ผู้ปกครองจะถูกดำเนินคดีด้วยผู้ขายจะถูกดำเนินคดีด้วยตอนนี้ดำเนินคดีไปเยอะมากแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปถ่ายรูปมาแล้วก็มาลงโซเชียลแล้วก็ หาคนเหล่านั้นไม่เจอนะครับ ที่ผ่านมาทาง กระทรวงสาธารณสุขร่วมมือกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองดำเนินคดีไปหลายพันรายแล้วครับมีทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับ ปรับเป็นหมื่นนะครับแล้วมีจำคุกด้วย
ดูเหมือนคุณชูวิทย์เองก็ยังเดินสายแบบโจมตีเหมือนกัดไม่ปล่อยอะค่ะ
ตอนนี้ก็คงไปแก้ปัญหาเรื่องอื่น น่าจะ ก็ไม่รู้
พื้นที่3จังหวัดนะครับเราแคร์คะแนนเสียงในพื้นที่เหล่านั้นไหมครับเพราะว่า3จังหวัดก็ไม่เอาเลย
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ เรา คืออย่างน้องถามว่าไม่เอาเลยนี่ น้องก็ฟังมาใช่ไหม
คือโดยเฉพาะพื้นที่มุสลิมครับ
ทำไมคิดว่าไม่เอา
ผมก็ไม่เข้าใจ
ไม่เอาเลยยังไง
ก็ เวลาไปลงในพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยก็พี่น้องมุสลิมก็มา
ท่านจะสื่อสารไปยังไงบ้างให้เข้าใจตรงกัน
กัญชาทางการแพทย์เป็นสิ่งที่ดีครับ โรคภัยไข้เจ็บเขาไม่เลือกเชื้อชาติศาสนา นะครับโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นกับมนุษย์ได้ทุกคนแล้วถ้ามียาที่สามารถ นำไปบำบัดรักษาแล้วเกิดประโยชน์ได้ค่าใช้จ่ายต้นทุนลดลงลดน้อยลงนะครับ ผมต้องขอเรียนก่อนนะว่ายาที่ทำจากกัญชาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งน้ำมันกัญชา นะครับน้ำมันสมุนไพรเดชาเป็นต้นนะครับ ได้รับการขึ้นทะเบียน ไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพรแล้วนะครับแปลว่านี่คือยา รักษาโรคที่ ประเทศไทยขึ้นทะเบียนไว้แล้ว หากถูกนำไปรักษาให้กับผู้ใด สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าปธ.ก็จะ รับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในเรื่อง ยา ในน้ำมันกัญชาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นยารักษาโรคที่เขาจะต้องดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนมันมีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ มีอุตสาหกรรม ใหญ่น้อยนะครับเกิดขึ้นมากมายที่ใช้ ส่วนผสมของพืชกัญชงกัญชามาทำให้เป็นประโยชน์ ทุกผลิตภัณฑ์ทุกสินค้าที่ใช้กัญชงกัญชามาเป็นส่วนประกอบในการผลิตเนี่ย ต้องได้รับอนุญาตจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เมื่ออย.อนุญาตแล้วนะครับขึ้นทะเบียนได้แล้ว ก็แปลว่ามีความปลอดภัย นะครับแต่ถ้าอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นะครับนอกจากจะเกิดโทษต่อร่างกายแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก็คือของเถื่อน เมื่อเป็นของเถื่อนก็ต้องถูกดำเนินคดีมีความ ผิดทางอาญามันมีความชัดเจนไม่ต่างจาก เหล้าต้มเหล้าเถื่อนก็ผิดกฎหมาย แต่ถ้าใช้เหล้า ที่มีสลากของกรมสรรพสามิตก็สามารถใช้ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีโทษมากกว่ากัญชาอย่างมากมาย นะครับบุหรี่ก็เช่นกันนะครับถ้าไป มามวนกันเองเอาอะไรมาใบยาสูบจากไหนไม่รู้แล้วมามวนขายไม่มีสรรพสามิตก็ผิดกฎหมายนั้นเราอย่าไป เลือก แบบเฉพาะเจาะจง นะครับว่า ทำไมทำอย่างนี้ได้ทำไมทำอย่างนั้นไม่ได้ ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่จะทำสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ นะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนยกเว้นพรรคการเมืองที่คอยระแวงว่าพรรคอื่นๆจะได้รับคะแนนนิยม
ภาพที่ทานข้าวกับพลเอกประวิตรอีกครั้งอะค่ะสรุปว่ามีการดีลเรื่องตำแหน่งนายกอะไรกันจริงไหมอะคะ
ไม่มี เขาพูดไปเรื่อยเลยจริงๆเรื่องบนโต๊ะอาหาร ก็ต้อง พูดนิดนึงว่าเวลาไปพูดอะไรเฮฮาบนโต๊ะอาหารไม่ใช่เป็นทางการ คนที่ อยู่ร่วมโต๊ะก็ไม่ควรนำออกมาพูดนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นทางการเลย แล้วก็ เรื่องการที่ไปเจรจาตำแหน่งนายกอะไรกันเนี่ยนะครับ หนึ่งยังไม่ใช่เวลา สองพรรคภูมิใจไทยพูดเสมอว่าพรรคภูมิใจไทยเกรงใจพี่น้องประชาชนจะทำอะไรต้องให้ผ่านการเลือกตั้งให้ได้รับทราบผลการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยก่อนถึงจะดำเนิน กิจกรรม ว่าจะไปในทิศทางใดมีความชัดเจน ที่พูดในโต๊ะอาหารเนี่ยที่พูดที่สุดก็คือทุกคนบอกว่าใครถ้าอยู่ในพวกรัฐบาลใคร ได้เสียงมากที่สุดก็เป็นนายกไปก็พูดแค่นี้แล้วก็หัวเราะ แต่ผมเป็นผู้น้อยผมก็ส่ายหัวยกมือไหว้ตลกตลก แค่นั้นเอง
แสดงว่าเป็นการ
นะครับแต่ว่าไปถึงขั้นไปออกรายการแล้วก็มาแอบอ้างชื่อกันอย่างนี้ผมคิดว่า
ครับพี่รัฐ
อันนี้ เสียมารยาท
รัฐ
แสดงว่ามีการพูดกันจริงใช่ไหมคะเรื่องตำแหน่งแต่ว่าเป็นการพูดเล่น
พูดแซวๆอยู่บนโต๊ะ นะครับ
อย่างเรื่องสี่พรรคนี่ก็ พูดกันจริงว่าที่จะดีลสี่พรรค
ไม่มีการพูดอะไรที่เป็นแบบเป็น
ไม่มี ทางการ
ทางการเป็นน้ำหนักที่ว่าจะเอาแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวออกมาจะมี การทำ MOU กันอะไรไม่มีเลยนะครับ
มันเป็นแซวๆกันในโต๊ะอาหาร
คือ คำว่าแซวไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าแซวหรืออะไรคือไปนั่งกินอาหาร เป็นไงไปไหนมา3 วัน 2 ดอกแค่นี้แหละ
มีการวิจารณ์ด้วยค่ะว่าพี่หนุ่มเนี่ยวิ่งทั้งไปหาลุงป้อมแล้วก็ไปหาลุงตู่ด้วยอย่างเงี้ย
วิ่งไปหาลุงป้อมไปหาลุงตู่
ด้วยแล้วก็ไปหาลุงตู่ด้วย
ผม เรียกท่านว่า พี่ทั้งคู่ อีกคนเรียกท่าน นะครับ อายุมากกว่า สมมติท่านบอกมานั่งคุยกันหน่อย ผมจะบอกว่า พี่มาหาผมหน่อยดิ ได้ไหมด้วยวัยวุฒิด้วย ความที่เราเคารพนับถือกัน และการที่ผมไปพบท่านนายก เมื่อ 11 โมงเช้า วันซืนเนี่ย ผมก็ไป กราบอวยพรวันเกิดท่าน ตามประเพณีที่ดีของไทย ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีผมเป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ผมคงไม่ใช่ เจอเดินสวนท่านแล้วบอก Happy Birthday ครับมันไม่ใช่มันก็ต้องมีไปแบบเป็นทางการไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วผมก็เรียนท่านด้วยนะครับกราบเรียนท่านด้วยว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานข้าวกับลุงป้อม เรามีนัดกันไว้ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเปิดเผย นะครับ ก็เป็นการ ไปกินข้าวอยู่ปกติ
รอบ
ไม่มีอะไร
มีการพูดถึงไหมว่ารอบหน้าคุณเนวินจะมาเองด้วย
ไม่มี
แต่ภาพที่ออกมาดูเหมือนว่ามันจะถี่ขึ้นนะมันดูมันเป็นนัยยะไหมครับว่าน่าจะมีการจับขั้ว
นี่ไง ทำไมทุกคนต้องไปนั่งกินงั้นกินข้าวกันไม่ได้เลยผมมานั่งกินข้าวกับอาจารย์มาที่นี่
คือภาพที่ปล่อยออกมามันก็เป็นภาพจากคนภายในที่เข้าไปด้วยกันเนี่ยครับ
อันนี้แหละผมก็ไม่เข้าใจ แล้วก็มันคุณนายช่องเก้าก็ไม่ต้องมานั่งพูดนะว่าผมเป็นคนถ่ายเพราะผมไปแค่กับท่านสยามศักดิ์สยามแล้วก็ท่าน ชาดา3 คนถ้า3 คนอยู่ในรูปก็แสดงว่า ไม่ใช่พวกผมเป็นคนถ่ายนะแต่ใครจะถ่ายแล้วใครจะเผยแพร่ ผมไปบ้านท่านนะ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาถ้าเกิดมีความซีเรียสจริงๆผมก็คง จะต้องพูดแล้วพูดอีก นะครับอย่าให้ถ่ายไม่เอานะมารับล่อไม่มีไปก็ไปตรงๆ แจ้งท่านนายกรัฐมนตรีแจ้ง ใครก็ตามที่มาถามก็บอกไปกินข้าวมาไม่เคยปฏิเสธ สักรายเดียว และการกินข้าวผมก็ว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะยิ่งใกล้เลือกตั้งเข้ามา เขาก็ต้องการข้อมูลของเราเราก็ต้องการข้อมูลของเขา information ที่มันได้มีการแลกเปลี่ยนนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายอะไรที่เราเปิดเผยได้เราก็เปิดเผยอะไรที่เขาเปิดเผยได้เขาก็บอกเรามา อย่างยกตัวอย่าง เขาท่านบอกว่าเฮ้ยไปดูโพลแล้วพรรคภูมิใจไทยได้70 เสียง ผมก็ โทรผมบอกมากกว่านั้นอีก ผมก็กลับเข้ามาแล้วผมก็ต้องไล่ทำการบ้านแล้วว่าทำไม พรรคโพลของที่ อีกพรรคหนึ่งทำมา เสียงพรรคภูมิใจไทยลดน้อยลงไปผมก็ต้องมานั่งทำการบ้านแก้ไขปัญหาซึ่งก็นี่เป็นที่มาของการให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าผมก็ทำโพลขึ้นมาก็ปรากฏโพลก็ยังดีอยู่นะครับ
แล้วได้มีการคุยกันจริงไหมคะว่ายินดีที่จะให้พลเอกประวิตรเป็นนายกก่อน
ก็บอกว่ามันไม่ได้คุยอะไรเลย ใครมากที่สุดคนนั้นก็เป็นนายก กติกาสากล สมมุติพรรคภูมิใจไทยมากที่สุดพรรคภูมิใจไทยก็ต้องเป็นนายกครับพูดกันให้ชัดๆเลยครับ ถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยมามากที่สุด ตามโพล นะ แล้วไม่เป็นนายกเนี่ย พวกผมจะไปมองหน้าประชาชนได้ยังไงล่ะ เอาชัดตรงนี้เลยไหมล่ะ
ครับ
ผมไม่มีทางที่จะกล้า นะครับ ไม่ ซื่อสัตย์ต่อประชาชนหรอกครับเป็นมากที่สุดครับ อนุทินเป็นนายกครับ
ถ้าดู
ไม่มียกให้ใครครับ ยกไม่ได้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คราวที่แล้วท้องไม่เหรอ
ไม่ได้
ไม่เจอใครว่าที่ท้องอ่ะ
อันนั้นพี่โอ๋หรือเปล่า
เหรอ
เห็นหรือเปล่าเนี่ยเราเป็นก็เป็น
อ๋อเหรอ จบแล้วเหรอได้แล้ว เขตใหม่ใช่ไหม
กันใหม่เลยเหรอ